ผู้ชมฮะแน่นอนด้านหลังของเราหอแต๋วแตกแหกสัปหยดนะครับแล้วก็ช่วงนี้อยากจะสื่อสารกับคุณผู้ชมโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้พิการด้วยนะผ่านอาจารย์ธัญพรปองทองด้วยนะครับว่าทางด้านของคุณพจน์อานนท์นะครับจะมีการเปิดฮะโรงฉายที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โรง 14 ครับผู้ชมวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมนี้นะครับรอบบ่าย 2 โมงนะครับผมเพื่อที่จะเปิดให้กับผู้พิการไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงและ LGBTQ+ เข้าชมหอแต๋วแตกแหกสัปหยดรับชมฟรีครับ นี่ครับคุณผู้ชมฮะหลายคนยังไม่ได้ไปชมแต่หลายคนนี่บอกว่าไปสัมผัสมาแล้วนะกับความฮาความหลอนความขำนะครับกับภาพยนตร์ตัวแม่ตัวมัมของแท้นะครับหอแต๋วแตกแหกสัปหยดนะครับที่เรียกได้ว่าเปิดตัวแรงที่สุดแห่งปีเพราะว่าทั้งสนุกทั้งอึ้งทึ่งหลอนนะครับแล้วก็ท้าให้คุณผู้ชมมาพิสูจน์กันนะครับเพราะว่าภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกสัปหยดตอนนี้นี่ทำรายได้ทะลุ 50 ล้านบาทแล้วนะครับล่าสุด Thailand Box Office and Entertainment ครับประเมินรายได้หนังหอแต๋วแตกแหกสัปหยดกำลังจะมุ่งสู่นี่ครับผมไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อหอแต๋วแตกแหกสัปหยดมุ่งสู่ 100 ล้านแล้วไม่ไกลเกินเอื้อมครับหลังจากได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชมที่เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้หอแต๋วแตกแหกสัปหยดลองไปฟังเสียงผู้ชมที่ได้ไปชมมาแล้วครับ
สนุกมาก
ขำทุกฉากเลย
สนุกมากค่ะชอบมุกมากห้ามพลาดต้องมาดู
ตลกดีครับถ้าอยากได้ยิ้มมาดูกันเยอะ
สนุกประทับใจทุกๆฉากความถึงสุดๆ
ทางนี้คือสยองขวัญจริงๆ
สนุกดีค่ะตอนแรกหนูว่าจะไม่น่ากลัวเมคอัพหนูก็ดี
สนุกมากเลยค่ะน่ากลัวผีแต่งสมจริงมาก
ครบรสมากครับมีทั้งฮาแล้วก็มีทั้งสยองขวัญในตัว
สยองมากน่ากลัว
หอแต๋วแตกแหกสัปะหยด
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 หอแต๋วแตกแหกสัปหยด
หอแต๋วแตกแหกสัปหยด
นอกจากนี้นะครับผู้กำกับใจป้ำอย่างคุณพจน์อานนท์ก็โพสต์นะครับบอกว่าเราเห็นคุณค่าความเป็นคนเหมือนกับเราทุกคนโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะครับร่วมกับ Mono ออริจินอลและสมาคมผู้กำกับครับขอเรียนเชิญคนพิการนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงและ LGBTQ+ ร่วมชมภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกสัปหยดฟรีในวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมนี้นะครับรอบบ่าย 2 โมงตรงโรง 14 นะครับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ รัชโยธินพร้อมพบปะนักแสดงในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญใครที่ยังไม่ได้ไปดูหอแต๋วแตกแหกสัปหยดไม่อยากให้พลาดเลยนะครับผมก็เช็ครอบฉายกับโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านแล้วก็ชวนครอบครัวเพื่อนพ้องน้องพี่ไปดูนะครับหอแต๋วแตกแหกสัปหยดได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับอย่าลืมไปชมกันนะฮะตอนนี้ใกล้เข้าสู่หลัก100 ล้านบาทแล้วนะสำหรับหอแต๋วแตกแหกสัปหยดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ